เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เปิดเผยว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายในการลงทุนด้าน Data Center และ Cloud Service นายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้เปิดเผยนะคะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายในการลงทุน Data Center และ Cloud Service เพื่อรองรับการขยายตัวของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ และบริการด้านดิจิทัลต่างๆ ที่กำลังเติบโตสูงในภูมิภาคอาเซียน ด้วยจุดแข็งของทำเลค่ะ ที่ตั้งอยู่ในจุดศูนย์กลางที่สามารถเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ ในภูมิภาคอาเซียน มีความมั่นคง ปลอดภัยสูง มีโครงสร้างพื้นฐานมีคุณภาพสูง ทั้งระบบไฟฟ้าที่มีความเสถียร ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของการลงทุน Data Center อีกทั้งมีโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงติด หนึ่งในสิบ ของโลก และเครือข่าย ห้าจี ที่ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในอาเซียนนะคะ โดยปัจจุบันมีโครงการ Data Center และ Cloud Service ที่ได้รับอนุมัติส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ รวมแล้ว สามสิบเจ็ด โครงการ มูลค่าเงินลงทุน เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท โดยส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ชลบุรี และระยองค่ะ โดยจะมีบริษัทชั้นนำระดับโลกได้เข้ามาลงทุนจัดตั้ง Data Center ในประเทศไทยแล้วหลายรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Web Service หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส ที่มีการประกาศลงทุน Data Center ในไทยกว่า สองแสน ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยในเฟสแรกค่ะ ได้ลงทุนสร้าง Data Center แล้ว สาม แห่ง เงินลงทุนกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นโอกาสนะคะที่จะดึงเม็ดเงินเข้าประเทศ อีกทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนด้วยค่ะ